ล้มเองบ่ครับ
มาเนี่ยก่อนนี่นอนตายแล้ว
อ๋อหมา
ที่แบบว่าเดี๋ยวโมแลนของดับเพลิงเนี่ยแม่โทรไปดีแล้ว30 นาที กลัวกันเลย
ใช่ไหม
ขาเขากับขาเคยใส่เหล็ก
จ้าจ้า
ไอ้ประวัติอยู่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลศูนย์
เจ็บหม่องใดนะพี่
นี่ได้หมองนี่หนังลือออกคน
ผมตัดกางเกงได้บ่
ได้ตัดเลยจ้ะ
ทิ้งมาลูกทิ้งมา
หนังมันเลิกบ่
ขานี่มองได้เจ็บยืดมาแล้วกัน
แขนบ่
แขน
เด้มา
เออ มันเดี๋ยวคนไปตรวจมันไปโรงพยาบาล
มันทิมโลดพูดนี่นะตัดทิมโลด
เอาแค่น้อยถอดเสียกันหนาวมันออกแล้วนะ ถอดออก
จับนิดนึงนะพี่
เออเอาโลดละเอาโลด วิทยุได้อยู่ไหน
เจ็บอยู่มันจนซ่าแล้วล่ะ เออเสียกันหนาวมันออกไป
เดี๋ยวฝากนี้ให้เมียจน
วันนี้เราเพิ่นเลิกลายเพิ่นหัวทอเข้าเพิ่นกระดูกว่าถึงกระดูกว่า
ผมตัด
ตัดออกเลย นี่แล้วหนังมันเนี่ยมันออกหัวเข้าออกนี่
กระแทกครับ
นี่ละพอดีก็ได้บางกระดูกเก้านี่ละ
หัวเข้ากระแทกลงเลย
มาตัวนั้นมันค่อยพอดี
คือเพียคือใส่กระดูก
อันนี้พี่บางนี่ที่ดามมีดามเล็กอยู่ครับ
ออกมา
แผลเก่าแล้วครับ
แม่น
แพ้เก่าประวัติอยู่โรงพยาบาลศูนย์นะครับ
ครับผม
เบาๆอย่าไปจี้เร็ว จริงมาจากแอวนี่ยิ่งสูอีกเรื่องอะไรเดี๋ยวกูขึ้นกัน
แผลเก่าเป็นแผลมาแต่ใส่
แผลลดลมดามเล็กเลย
เคยดามเล็ก
2 ปีบ่2 ปี 3 ปีอ่ะ สอง สองกลัว ปวดหน้ายาง
นั่งอยู่นี่
หาดามเล็ก
สวัสดีครับ
ที่ไหนไปนอนโรงพยาบาล ที่เด็ก ที่เด็ก
ผู้ต้องหาขวามือนะน้อยอันนี้บ่ขยับ
ไอ้ครับ
น้องไปนะพ่อไปถ่ายที่โรงพยาบาลเดี๋ยวแม่สินำไป
ท่านนั่นแบบ
พ่อจ้าเพิ่นเอาเราไปใส่อยู่
ไปที่บ้าน เอาพ่อเราบอกเพิ่นจะไปถ่ายที่โรงพยาบาล
พอแล้วลัดหนาไปแล้วนะหาโดนหลายโทษเอิ้นรถโดนหลายพอแล้วได้เอาเป็นไปแล้ว ใช้บ้านอันนั้นลูกบ้านอันมึงหัน
มีอยู่
หมาโดน
เดี๋ยว
ขอมือ
ได้เลยพ่อ
เขียบ
อืม
กินเนาะ
ไอ้มีบัตรประชาชนบ่ครับ
นี่บัตรอีหยังล่ะอยู่ห่างหันหัน
บัตรประชาชน
เดี๋ยวเราถามเกียร์เขาก็บ่รู้เนี่ย
นี่อยู่จ้า
ไอ้รถไอ้รถคันนั้นบ่จอดในบ้านบ่บิ๊กไบค์เนาะ
บ่แม่นแต่เนื้อชวนเป็นเหลือแต่เอาอันนั้น รถไปก็ระบอกเพิ่นเอาเมื่อบ้าน
เมื่อบ้านอะไรล่ะ
บ้าน พ่อเอาไป
รถขี่ไปนำบ่ครับ
พ่อเอาไป
พ่อไปบ้าน
โทรบอกเพิ่นก็ได้ครับเอาพรอไปหาบอกเพิ่นไปครับ
จ้าแล้วแบบเอาพ่อเราบอก
พ่อเราบอกเพิ่นเอาออกไปแล้วคือบอกโรงพยาบาลกรุงเทพเนาะ
ไปห้อยอีน้องเรียนหรอบอก อันเจ้าไปพาเพื่อนเพื่อนสิไปโรงพยาบาลที่ยังก่อน
กรุงเทพ
โรงพยาบาลกรุงเทพ
บอกรอเพราะว่ามีพรบมันรักษาฟรีครับ
เออพี่พ่อเราบอกรักษาพี่ไปโรงพยาบาลกรุงเทพเลย
ใส่พ่อเราบอกก่อน
ใส่พ่อเราบอกก่อน
มันได้30,000
มันเร่งด่วนก่อน
บ่เป็นหยัง
เจ้าไปทานาโรงพยาบาลกรุงเทพเด้อ เออเออกำลังเอาขึ้นรถไม่แพ้อยู่ เออเออ เจ้าท้ายเอาไป เออเอา
ไม่
ไปแล้ว
เอาเหยียดขานะครับ เหยียดเอารถมาใกล้ๆยกขึ้นใกล้ๆ
ส่วนมาก
หนึ่ง
เออที่ขอบเนาะ
ของลาดยาง
ว่าเขาเป็นยังไงพี่น้องจะเอา
อ่ะยก หนึ่งสองสาม
ล้างตู้เย็นด้วย
แอดลูแอร์97 EX 193 นำ25ระบอดอก